วิดีโอนี้จะทำเกี่ยวกับสามีของฟางเองค่ะ คำเตือนมีความขิงสามีเยอะมาก ใครเลื่อนผ่านได้เลื่อนผ่านนะคะ สามีฟางเป็นชาวอเมริกันค่ะ พวกเราอายุรุ่นราวคราวเดียวกันค่ะ เพราะว่าเกิดปีเดียวกันนะคะ ข้อดีของนางคือนางชอบและรักทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยค่ะ ทั้งเรื่องวัฒนธรรมไทย อาหารไทย แล้วก็มวยไทยค่ะ อีกอย่างนางเป็นคนที่กินง่ายมากๆเลยค่ะ ถึงอาหารไทยจะไม่ใช่อาหารที่นางกินมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ว่าตอนนี้นางชอบกินมากๆค่ะ ข้อดีของสามีฟางที่ฟางชอบอีกข้อก็คือนางซ่อมทุกอย่างได้ค่ะ ถ้ามีของอะไรที่เสียในบ้าน ก็เรียกนางให้ไปซ่อมได้ทันทีเลยค่ะ สามีของฟางเป็นคนขยันทำงาน นางทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ทำธุรกิจคู่ไปด้วยค่ะ ฟางโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่มีคู่ชีวิตที่ดีและดูแลเราเป็นอย่างดี สุดท้ายนะคะ สามีของฟางเป็นคุณพ่อที่ดีมากๆเลยค่ะ ช่วยดูแลลูก ช่วย support เราเกี่ยวกับลูกทั้งหมด ทั้งเปลี่ยนผ้าอ้อม พาไปอาบน้ำ พาไปเล่น นางเป็นคุณพ่อและสามีที่ดีสุดๆเลยค่ะ